สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Banana Leaf อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเปิด คลิปในที่ธรรมศาสตร์นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำคอนเทนต์1วันในธรรมศาสตร์ใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ใช่ไหมโซเฟีย
ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เริ่มต้นวันด้วยการมาเรียนนั่งวินนะคะ 15 บาท แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปซื้อน้ำ นะคะ ซื้อข้าวหมูปิ้งโอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนเราก็ซื้อหมูปิ้งมานะคะราคา
อันนี้ราคา ไม่น่าจะที่ใช่
อันนี้หมูปิ้งนะคะ ราคา 25 บาทค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อน้ำราคา 35 บาทค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำมากัน นี่นะคะ ชาเขียวของเรามาแล้วนะคะทุกคน ราคา 35 บาท อร่อยมากนะคะ ใครเรียนธรรมศาสตร์ต้องมากินร้านนี้นะคะ อยู่ตรงตึกศิลปศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เรียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปกินข้าวนะคะ
ฝั่งไหน
ซึ่งกำลังเลือกร้านกันอยู่ เอา นี่นะคะ
ตอนไหนอะ
ก็จะเดินไปกินข้าวนะคะ
เดี๋ยวมันจะมีที่จอดรถตรงนั้น เป็ดน้อยนะเป็ดน้อยนะ
กำลังจะเดินไปกินข้าว
ร้านเป็ดสีเหลือง
เราจะดูกันว่าเราจะได้กิน โอ๊ย เสียงดังมาก จะดูว่าจะได้กินอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ก็ กำลังรอข้าวมานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสั่งอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกับข้าวของเราในวันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องกับไข่ข้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา4 โมงจะครึ่งแล้ว เรามีเรียนตอน4 โมงครึ่ง ตอนนี้กำลังลงลิฟต์ไปขึ้นวิน ก็ใช้เงินอีก 20 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเย็นจะใช้เงินอีกเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงห้องเรียนของเราแล้วนะคะ โดยการนั่งมอเตอร์ไซค์มานะคะ อันนี้คือเพื่อนของเรา ชื่อเดียค่ะ แล้วก็ชื่อฟ้า แล้วก็ ตอนนี้อาจารย์ยังไม่มา อาจารย์ยังไม่มานะคะ ก็ ใช้เงินไปเมื่อกี้ 20 บาทนะคะ เดี๋ยวรออาจารย์มากันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา1 ทุ่มเกือบครึ่ง เราก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เย้ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปหาข้าวเย็นรับประทานกันนะคะ ที่
เชียงราก
ตรง เชียงรากนะคะ ถ้าใคร อยู่ธรรมศาสตร์ก็จะรู้จัก ถ้าใครอยากจะเข้าธรรมศาสตร์ก็ลองมากินที่เชียงรากดูนะคะ ก็
เออ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันค่ะ
ไม่เอา
<laughs> ขึ้นรถ รถของเราเนี่ยเป็นรถที่หรูไฮโซ เป็นรถแบบ
High class
high class <laughs>
พูดไป รถไฟควาย
โรสไฮคาร์ดแบบ หาไม่ได้แล้ว
สงขลา
ใช่จริง ซึ่งวันนี้คิดว่าข้าวเย็นน่าจะไม่แพงใช่ไหมคะคุณฟิล์ม เอาโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เป็นอาหารของเรานะคะ
แล้วกูแดกไปแล้ว ปิดไว้ให้เลยปะ กินไปแล้ว
อันนี้นะคะเป็นของหวานของเรานะคะ อยู่ที่ร้านชื่อว่า ของหวานของใจนะคะ ก็แต่ว่าใครอยากกินร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนเราก็กินนะคะ ถูกมาก อันนี้เราซื้อมา 50 บาทค่ะทุกคน
นะคะ
ตอนนี้นะคะตองก็ได้กลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรือว่าใครชอบคลิป vlog ในธรรมศาสตร์ หรืออยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับธรรมศาสตร์เนี่ย สามารถเม้นบอกได้เลยนะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปใหม่ๆที่ตองกำลังจะลงนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะคะ ที่เราหายไปนานมากนะคะ แต่ว่าเรากลับมาแล้วนะคะ ทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ตองด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย